คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคุณพยายามที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วแต่ว่าชีวิตก็ยังวนลูปไปอยู่ที่เดิมเสียงในหัวคุณเนี่ยมันมักจะบอกว่าอย่าทำเลยเธอเนี่ยไม่ดีพอหรอกอย่าไปคาดหวังเคยเป็นแบบนี้กันอยู่ไหมครับ ชีวิตของเราคือภาพสะท้อนของจิตใจของเรา หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร ไม่ว่าคุณจะพยายามในโลกความเป็นจริงเท่าไหร่ เดี๋ยวสุดท้ายจิตใต้สำนึกก็จะดึงคุณกลับมาสู่ที่เดิม แล้วสังเกตไหมครับว่าชีวิตคุณวนลูปหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักหรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณติดอยู่ในตอนนี้ ถ้าเรายังคิดแบบเดิมเราก็จะกลายเป็นคนเดิมสมองเราเนี่ยจะบันทึกความคิดนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นวงจร และเมื่อเราเนี่ยสร้างวงจรนี้ซ้ำๆครับไม่ว่าจะเป็น3เดือน1ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นหลายคนก็5ปีหรืออาจจะครึ่งชีวิตนะครับแล้วทั้งหมดนี้เมื่อมันกลายเป็นวงจรบ่อยๆเข้าสมองจะคิดว่านี่คือตัวตนจริงๆของเราและสมองก็จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดไม่ได้นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณอยากจะคิดให้ดีขึ้นอยากจะเปลี่ยนจังเลยอ่ะอยากจะเป็นสิ่งใหม่คิดแบบใหม่ทำตัวให้มันดีขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้เลยเหมือนสมองเนี่ยมันพยายามดึงกลับมาอยู่ที่เดิมซ้ำๆมีใครเป็นบ้างไหมครับและนี่ก็คือวิธีแก้เบื้องต้นที่คุณทำได้เองที่บ้านครับข้อหนึ่งก็คือเปิดโปงความเชื่อเก่าก่อนที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังติดลูปในตอนนี้จะเขียนกี่ข้อก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยฉันชอบวนลูปกลับไปยังอดีตที่งานพังเงินพังความรักพังอยู่เรื่อยๆและทำให้ฉันมีพฤติกรรมแบบนี้ เขียนความเชื่อเก่าออกมาครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดแค่ในหัวของคุณจิตรู้สำนึกเนี่ยจะป้องกันไมาให้ความจริงเนี่ยมันโผล่ออกมาแต่เวลาที่คุณเขียนมันออกมาครับคุณได้เปิดโปงความจริงแล้วและขั้นที่2ก็คือระบุความเชื่อใหม่โดยเราจะไม่แกล้งหลอกสมองว่าฉันมีฉันเป็นไอ้คำว่าฉันมีฉันเป็นเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนนี้คุณจะจินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งนะครับแต่ในข้อ2นี้เราจะใช้คำว่าฉันกำลังเช่นฉันกำลังเป็นคนที่เติบโตในแง่ของการเงินฉันเป็นคนที่กำลังเติบโตในแง่ของการงานอันนี้เป็นต้น จากนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างการตอกย้ำซ้ำๆครับข้อ3ก็คือการ visualization หรือว่าการจินตนาการดีที่สุดครับคือตอนเช้าทันทีนะยังไม่ได้ลุกไปห้องน้ำหรือว่ากินน้ำเลยหรือว่าจะเป็นก่อนนอนก็ได้เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงสมองเราเนี่ยมีคลื่นอัลฟาอยู่ครับคือเป็นคลื่นที่ผ่อนคลายแล้วก็จิตรู้สำนึกเนี่ยมันยังไม่ได้ทำงานมากมายในการป้องกันนะครับคือไม่ได้สร้างระบบป้องกันในตอนนั้นจินตนาการถึงพฤติกรรมใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ที่คุณอยากจะรู้สึก และขั้นตอนที่4ครับสร้างพฤติกรรมในโลกความเป็นจริงวันละนิดวันละหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หาย 100% แต่เราจะแทนที่ด้วยโปรแกรมใหม่เล็กๆเล็กๆแล้วก็บวกกับ visualization ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและรู้สึกใหม่พฤติกรรมใหม่ที่มันมีความเข้มข้นมากกว่า มันจะแทนที่ของเก่า และแน่นอนว่าเมื่อของใหม่มีพลังมากกว่า ของเก่าเนี่ยจะค่อยๆลดพลังงานเองครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องถึงกับทำลายความเชื่อเก่า แต่เราเนี่ยทำให้มันลดพลังงานที่มันควบคุมเราเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณไม่ต้องใช้โปรแกรมเก่าในการดำเนินชีวิตแล้ว คุณมีโปรแกรมใหม่ที่คุณรีเซ็ตแล้ว มันจะเป็นอย่างไรในอีก 1-3 เดือนข้างหน้า คุณจะมีความสุข คุณจะเห็นภาพตัวเองแสดงออกได้ดีขึ้น คุณจะเห็นตัวเองเป็นคนที่ไปได้ไกลแค่ไหน บอกโอป้าได้ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันสะกิดใจคุณไม่มากก็น้อยนะ กด save เอาไว้หรือว่ากดแชร์ เพราะคุณกำลังได้บอกจักรวาลแล้วว่า คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นเป็นคนใหม่ ตั้งแต่วินาทีนี้แล้วครับ โอป้าอีสานสวัสดีครับ